สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้คุณครูจะพานักเรียนมารู้จักตัวอักษรในภาษาอังกฤษนะครับ ว่าตัวอักษรแต่ละตัวนั้นออกเสียงอย่างไร และเวลาเราอ่านสะกดคำเราจะอ่านสะกดคำอย่างไรนะครับ เราจะมาเริ่มด้วยตัวอักษรตัวที่1นะครับ นักเรียนออกเสียงตามนะครับ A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  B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  C K C K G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  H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  I I ตัวต่อไปเลยนะครับ M M M N N O O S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  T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  U U Y Y Y ตัว Y ออกเสียงเยอะเยอะนะครับ และตัวสุดท้ายตัว Z ตัว Z ตัวนี้จะต้องมีการสั่นเสียงที่คอด้วยนะครับ Z Z Z หลังจากที่เรารู้จักการออกเสียงโฟนิกของแต่ละตัวแล้ว นักเรียนมาดูตัวถัดไปนะครับ เป็นตัวอย่าง ตัว D ออกเสียง d d ถ้าในภาษาไทยของเราก็คือตัวดอเด็กนะครับ ตัวอย่างคำที่ 1 dark dark dog dog ตัว e ออกเสียงว่ายังไงครับ e a e a e a a นั่นเองนะครับ คือสระเอ egg egg elephant elephant ตัว F ออกเสียง f f ฟันบนจะต้องมาแตะที่ริมฝีปากล่างนะครับ และออกเสียงผ่านช่องระหว่างฟันแล้วก็ริมฝีปากล่างนะครับ F f f flower flower Fish fish ตัวถัดไปครับ J ออกเสียง J J jellyfish jellyfish jacket jacket K ออกเสียง K K kite kite key key L ออกเสียง L L ถ้าในภาษาไทยก็น่าจะเทียบกับเสียงลอลิงนะครับ lion lion ladybug ladybug ลองเดาดูไหมครับว่าตัว P ออกเสียงว่าอย่างไร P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  ใช่ครับ คือเสียงพอพาน panda panda penguin penguin ตัว Q ล่ะครับ Q ออกเสียง K K queen queen คำต่อมาครับ cute cute ตัวต่อไปครับ ตัว R ออกเสียง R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  จะมีเสียงที่เป็นเสียงกลมมากกว่าเสียง L นะครับ R R R rocket rocket rainbow rainbow คำถัดไปครับ ตัว V ตัว V เหมือนกันครับ เอาฟันบนแตะริมฝีปากล่าง แล้วก็เปล่งเสียงผ่านทั้งสองอวัยวะนี้ครับ V V คำที่หนึ่งครับ violin violin van van ตัวต่อไปครับ ตัว W ออกเสียง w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  นักเรียนลองเดาดูสิครับ w w ภาษาไทยน่าจะเทียบเป็นเสียงอะไรครับ ใช่ครับ เสียงวอแหวนครับ whale whale watch watch และตัวถัดไปครับตัว x x จะต้องออกเสียง s X-ray X-ray xylophone xylophone ออกเสียง s เรียบร้อยครับ เป็นยังไงครับกับการออกเสียงโฟนิก นักเรียนสังเกตดูว่าคำทุกตัวมีการเปล่งเสียงที่แตกต่างกัน ถ้านักเรียนเข้าใจระบบการออกเสียงโฟนิกแล้ว นักเรียนจะสามารถสะกดคำภาษาอังกฤษได้ นักเรียนลองมาดูที่ตัว D ครับ ตัว D D ออกเสียงว่ายังไงครับ D ออกเสียงว่า the ตัว U ออกเสียง a ตัว C กับตัว K ออกเสียง k the a k dark dark อีกหนึ่งคำครับ d o g dog dog เห็นไหมครับว่าไม่ง่ายไม่ยากเลยนะครับเอาลองอีกหนึ่งคำครับ ตัว e ออกเสียง a ตัว g ออกเสียง g a g egg a g egg ตัวถัดไปครับ ตัว e ออกเสียง a elephant elephant เป็นไงครับ เราเริ่มจากคำง่ายก่อนครับ คำที่ง่าย อย่างเช่นตัว k ครับ k ออกเสียง k บวกกับสระ i แล้วก็ตัว t ออกเสียง t k I t kite k I t kite ตัว e กับตัว y ออกเสียง e ครับ ใส่เสียงพยัญชนะ k เข้าไป k e key k e key เป็นไงครับ ง่ายไหมครับ หวังว่านักเรียนจะได้นำเทคนิคเหล่านี้ไปปรับใช้กับการอ่านสะกดคำภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็ครูหวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์ต่อการอ่านนักเรียนไม่มากก็น้อยนะครับ ขอให้นักเรียนฝึกฝนทุกวันนะครับ รับรองว่าเดี๋ยวเราจะเก่งขึ้นแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ครูมานำเสนอการอ่านโฟนิกเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ